อีกอันนึงที่เจอเยอะฮะพี่ คือเคสค้ำประกันแบบค้ำกันเป็นวง
โอ้ยใช่
นะฮะที่เจอเยอะๆก็สหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะซึ่งตอนนี้จะเป็นสหกรณ์กู้ทรัพย์อยู่แล้ว
อืม อืม
สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย โดยปกตินะครับคนที่เป็นสมาชิกก็จะมีการซื้อหุ้นเขาเรียกทุนเรือนหุ้น
ครับ
สหกรณ์ ถ้าเกิดว่าเรามีทุนเรือนหุ้นผมสมมติตีกลมๆอยู่ล้านหนึ่ง
ครับ
แล้วถ้าพี่จะขอสินเชื่อวงเงินไม่เกินล้านหนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ต้องให้ใครมาค้ำเพราะว่าเงินตัวเองค้ำตัวเองอยู่ได้
อืม อืม
เอาเงินแกอยู่กับฉันล้านหนึ่ง แกกู้ 800,000เอาไปเลย
อืม อาโอเค
แกเบี้ยวก็เอาสิ
อาโอเค
<laughs> ล้านนึงก็หายไปแต่พอจะกู้เกินทุนเรือนหุ้นหน่อยเนี่ยเอาแหละมันต้องมีระบบ
กู้ล้านสองล้านสาม
หรือไปถึง2 ล้านเลย
มันก็ต้องมีคนมาค้ำ
มีคนค้ำ
ก็ไปเอาอีแดงเอาอีป้าเขียวมา
โอ้โหที่ผมชอบคือ สลิปเงินเดือนไงเข้าไปดูสลิปเงินเดือนแต่ละคนนะพอเราเงินเดือนเท่านี้หักโน่นหักนี่หักนั่นเท่านี้ด้านขวาครับบางที่เขาทำสลิปแบบนี้ครับพี่ด้านขวาจะมีอีก2ช่อง
อ่าฮะ
ช่องแรกเขียนว่า เราอะไปค้ำใครอยู่บ้าง
โอ้
แล้วช่องถัดไปแล้วมีใครค้ำเราอยู่บ้าง <laughs> พอดูปุ๊บ
ไขว้กันไปไขว้กันมาเหรอ
ไอ้2ช่องเนี่ย10 ชื่อ คือรู้สึกว่าชีวิตเรากำลังผูกพันกันมากเกินไปคือในทางการเงินส่วนบุคคลเนี่ยอันนี้เป็นอันตรายผมใช้คำนี้ว่ามีความอันตรายสูงนะเพราะว่าแล้วมันก็เจอประจำเลยอ่ะ
โอ้โฮ ตายแล้ว อืม
มีคนบางคนซึ่งไม่ไหวจริงๆซึ่งถ้าเทียบกันนะพี่ที่ผมเจอสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย ถ้าเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ของข้าราชการ
ครับ
จะเจอโอกาสของคนที่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวแล้วหนีไปเนี่ยน้อยกว่า
อืม
เพราะหลายคนจะเสียดายบำนาญ
อืมอือๆๆ
ถูกไหมฮะนี่ก็แบบยังได้ ผูกใจกันไว้ได้นานหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีนะฮะก็เคยมีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ของเอกชนบริษัทเอกชนเนี่ยโอ้โห
อืม โอ้โฮบินก็น่าดูอะ
มันบินเลย
โอ้โฮ
มันบินเลยนะแล้วตามหาข้าพเจ้าให้เจอ
บางทีนะลูกหนี้นะผมว่านะเอาใจเขามาใส่ใจเราอะ
จริงจริง
ไอ้คนค้ำบางคนน่ะมันก็มีลูกมีเมียมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องหาเงินมาจ่ายตัวเองอะ
จริงครับพี่ ผมใช้คำนี้
คุณเล่นแบบนี้เนี่ย
บาปกรรมเนาะ
เออ แล้วไอ้คนที่มันแหมส้มหล่นมันไม่ใช่ส้มดิมันเป็นก้อนหินทับหัวดิ
จริงจริง บางทีล้านหนึ่งค้ำ5 คนอยู่ดีก็เพิ่มมา200,000 โอ้โหหน้ามืดนะฮะ
โอ้โฮ อา
โอเค
ก่อนเซ็นอะไรก็ดูให้ดีๆนะพี่
<laughs> นะฮะ ถือว่าเป็นเคสคลาสสิกเนาะ
อืม